โอเคครับ แก้ใหม่ตามคำขอ ตัวแปรที่ไม่จำเป็นก็ลบออกไปแล้ว โอเค จาก2สกิลก็เหลือสกิลเดียว
Evil is near.
ผมลืมใส่คีย์มันหรือเปล่า เป็นคิวเฉยเลย เพราะว่าผมก๊อปกัน
Child's play. Andufala. Child's play.
เพิ่มเอฟเฟกต์ slow ให้กว้างขึ้นเป็น 500
Andufala.
อยากได้เท่าไหร่ก็ปรับเอา
Asethabalana. Child's play. Andufala. Asethabalana.
ซึ่งทีนี้ distance นะครับ ระยะทาง กับกดสกิลนะครับ
Child's play.
distance มันจะเป็น
Child's play.
ตั้งแต่จุดที่ยืนกับจุดที่เราเลือกปล่อยสกิลไป พอเป็นอย่างนั้น พอความเร็วของลูกไฟนะครับ มันจะอยู่ที่ 10% ของระยะทาง ซึ่งมันก็จะหมายความว่าเมื่อมันอยู่ใกล้
Asethabalana.
มันก็จะช้า
For my people. Child's play.
ถ้ามันอยู่ไกล ไกลสุด ผมตั้งไว้ที่ 500 ระยะ 500 แรง 500
Andufala.
มันก็จะเดินทางประมาณ 50 คิดว่านะ
Asethabalana.
50 ใน
Child's play.
0.8
Asethabalana.
0.08
Child's play. Asethabalana. Andufala. Now. They shall burn. I'll incinerate them. Andufala.
Damage ก็ยังคงเดิม
Andufala.
50 คูณเลเวล
Child's play.
บวกด้วย int 25%
Andufala. For now. Andufala. Asethabalana. Asethabalana.
โอเค แค่นี้แหละ มันไม่มีอะไรละ ก็จบคลิปแค่นี้แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม